พามาเที่ยวฟลอราพาร์คค่ะ มาชมสวนดอกไม้สวยๆ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ ดอกไม้สีสันสดใส เลยทำให้นึกถึงน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ ขอแนะนำน้ำหอม Creed Viking Cologne ค่ะ อันเนี้ยถ้าดูจากความชอบก็คือใช้จนจะหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ คือกลิ่นเนี้ย จะสดชื่นมาก เหมาะกับทุกอากาศในบ้านเราในประเทศไทยเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองฉีดให้ดูนะคะ กลิ่นนี้ สดชื่นมากค่ะ จะได้กลิ่นเหมือนคล้ายๆส้ม มะนาว แล้วก็มะกรูดนะคะ ใช้งานง่าย เหมาะกับอากาศบ้านเรา ยิ่งหน้าร้อน แล้วก็มาเที่ยวสวนดอกไม้สวยๆแบบนี้ คือดีมากเลยค่ะ มันจะสดชื่นทั้งวันทำให้เรารู้สึกว่าไม่รู้สึกร้อนเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ รับ pre-order ให้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ Creed Viking Cologne ค่ะ